สวัสดีครับพี่น้อง ตอนเช้าครับ เดินตามกินดอกไม้มาครับที่แรกนึกว่าจะกินดอกประดูครับไม่ใช่ครับ เป็นเครือครับ ไม่รู้ว่าดอกอะไรครับขออภัยครับ หอมครับ หอมเหมือนดอกประดูเลยครับเลยเดินตามกลิ่นมา นี่ครับ หอมทั้งมิมทั้งผึ้งเลยครับ ทั้งมิมทั้งผึ้งเลย ผึ้งเดี๋ยวไปดูที่โล่งๆครับ หรือว่าอยู่ต้นเก่าคอนเก่าก็ไม่รู้ครับ มีดอกมะข่าแต้ด้วยครับไปครับไปหาที่โล่งๆโอ้หอม มาที่รังผึ้งครับพี่น้อง เขาบอกมาครับ โอ้ หายังไม่เจอครับเขาโทรมาก่อน กิ่งยังยืนครับกิ่งยืนมาตึง ยังอยู่ตรงนี้เหรอครับนี่ครับ โอ้ย ไม่รู้จะเอาได้หรือเปล่าครับ ไม่รู้จะออกได้หรือเปล่า รอรุ่นครับจะขึ้นไปดูครับเอาได้หรือไม่ได้ โอเค แล้วเจอกันครับพี่น้องอีกสักครู่ โอ้โห ต้นพึก ยิงยืนยืน โดนควรแล้วครับน้ำยังสวยครับ ผมจะถ่ายใกล้ไม่ได้ครับ กิ่งยืนไปนู่นครับ ผมต้องมัดเชือกตรงนี้ โยงไปนู่น รีบเอารีบปาดครับพี่น้อง ขออภัยครับหลังนี่เอาอยากจริงๆ หมดแดงด้วย ครับหมดแดงโอเคลุยเลยครับ หมดแดง แดงมาก ลุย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  ถุงใหม่ครับพี่น้องเมื่อถุงใหม่ โอ้โหอย่างเสียวครับพี่น้อง ดูตรงนี้กันเลย ดูอีกต่างหาก ลังครับ สองชิ้น ลมก็แรง หัวน้ำ ใจเย็นๆครับ หัวน้ำสวยๆครับปิดตา จะไปแยกครับพี่น้องข้างล่าง ต้องโยงลงครับ ไม่โยงไม่ได้ เออโยงลง โยงลงครับพี่น้อง เสียว โอเค ต่อไปแก้เชือกครับ เดี๋ยวผมแก้เชือกครับพี่น้องแล้วเจอกันด้านล่างครับ ลงมาข้างล่างแล้วครับพี่น้องลังได้ขอบนอกครับ สองชิ้น เหมือนกับคนละสีเลยครับอันนี้สีเหลืองขนาดล่างเดียวกันครับ อันนี้สีขาว <laughs> โอ้น้ำครับโอ้น้ำได้สักสามขวดได้อยู่ สองขวดกว่าสามขวดประมาณ แยกตัวออกแล้วครับไปครับเราเดินทาง แต่หากว่าลังนี้มีเอาลังต่อไปก็จะหายากแล้วครับ ก็เผลอไม่ได้เลยนะครับวันนี้ ไปครับเดินทางต่อ โอเคกลับมาเลาะบ้านครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นแผ่น อาจจะยังไม่เต็มที่นะครับ แต่ก็น่าจะได้ ลังสักโลครับ โอเคเตรียมอุปกรณ์ครับพี่น้องอีกสักครู่ โอเค ด้านบนครับโอ้ ลังนี่ไม่ค่อยดุ หรือว่ายังไง ยังไม่โดนควนเลย ต้องไปอีกด้านหนึ่ง ครับใหญ่ๆน่าจะทรงสวยครับ เอาลองดู อืม เอา อ๋อน้ำไม่ work ครับเดี๋ยวลัง ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้ำได้สักเบนหรือเปล่านะ โอเคครับไปตั้งกล้องครับด้านหนึ่ง อีกสักครู่ โอเคลุยเลย อืม มีดเชิญ ตรงนี้น้ำไม่ work ครับไม่เหมือนรังแรกเสียงเสียว แต่คุ้ม ทุ่งใหม่ครับพี่น้องเมืองทุ่งใหม่ น้ำไม่เวิร์กกำลังสวยดี โอ้เป็นนักเกสร เกสร ลูกค้ามาฆ่าแต่ น้ำไม่ work หลังแรก work กลัว แต่หลังนี้สวยกลัว หลังขาว โอ้ถึงแบนไหมนะ อ่าตัวเต็มเลยออกไป ยังไม่จุ รังขาวๆครับพอครับพี่น้อง สวยเลย โอ้ สวยสวย สวยกันเลย บึกวายไปครับลงครับสวยเลย สวยสวยไปครับลงครับ โอเคครับพี่น้องจบคลิป รังที่สองครับ รังอย่างสวยครับ หัวน้ำ โอ้โหตามรักพื้นที่ตรงนี้ ไม่ขาดนะครับสองกลมสามกลม ทุกปีครับแต่ปีนี้มัน กระดักแรงครับ เลาะบานครับยังไงก็รู้แล้วครับ รังที่สองขออภัยเออรังแรกขออภัยครับพี่น้องถ่ายไม่ได้ เราต้องเซฟตัวเองไว้ก่อน เพราะน้ำดีครับปิดตาแต่ว่าอากาศมันร้อนกระแทกไปกระแทกมานะครับสักสามขวด สองลังสามขวดได้อยู่ ดอก อันนี้เป็นดอก ชงโค ดอกชงโค แล้วก็ดอกมะข่าแต้ครับ สองอย่างสามอย่าง เมื่อเช้านี้ก็ไม่เห็นรังครับเลยก็โทรมาบอก อยู่ต้นผึกกิ่งยืนๆครับโอ้ยัง ยังเสียวครับ เสียวกิ่งไม้มันลั่นด้วยครับดังป๊อก <laughs> ครับพี่น้องพอครับสองลัง กลับบ้านครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ